หากคุณชอบการ์ตูน เกมน่ารัก เกมมือถือ เกมมันๆ หรือเกมหลอนๆ ติดตามที่ช่อง devilmeiji สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Claw Hunter นะคะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมเอาชีวิตรอดในโลกไดโนเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นเกมใหม่ที่ทำมาคล้ายๆกับ Ark Survivor เลยนะคะ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ และเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมที่กำลังสร้างมาใหม่นะคะ ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าสร้างเสร็จสมบูรณ์ไปแค่ไหนแล้วนะคะ เราก็มาดูกันคร่าวๆแล้วกันว่าบรรยากาศในตัวเกมนี้นะคะจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้และตอนนี้นะคะ เหมือนเราก็จะต้องบังคับตัวละครเป็นผู้ชายนะคะ และเวลาเกมออกมาจริงๆนะคะ คงจะมีให้เราเนี่ยนะคะ สร้างตัวละครเหมือนกับเกม Ark หรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้เมย์ก็เล่นตัว demo ไปก่อนนะคะ ก็เลยได้บังคับเป็นตัวผู้ชายเท่านั้นนะคะ อาวุธนี่ก็จะมีเต็มตัวเมย์เลยนะคะ ดูสิ ก็จะมีทั้งหอกธนูและก็ขวานนะคะ ที่เหน็บที่ไว้ตรงเอวนะคะ เห็นไหมคะ อ่า และเจ้าตัวนี้คือตัวอะไรล่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะชวบนี่ อุ๊ย รู้สึกว่าจะปาหอกได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็กด S ค้างนะคะ นี่ก็ให้เราปาหอกนะคะ ใส่ศัตรูได้นะคะ เฮ้ย อะไร เอ้า ตัวนี้ก็อยู่ดีๆก็วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ โดนหอกของเมย์เลยตายคาที่เลยนะคะ คอห้อยเลยนะคะ ดูดูดิ ตัวปวกเปียกมากเลยนะคะ ดูดิ โดนชนนิดนึงก็กระเด็นแล้วนะคะ ดูสิ น่าสงสารมากเลย ปวกเปียกลิ้นห้อยเลยตาถลนเลยดูสิ อือหือ ไหนดูซิ แทงได้ไหม แทงไม่ได้นะคะ และนี่ล่ะ ลองคานดูซิ อุ๊ย คานได้ด้วย พอเราคานเนี่ยนะคะ เจ้าไดโนเสาร์ดูสิ เด้งกระดึงกระดึงกระดึง ปวกเปียกยังไงไม่รู้นะคะ ดูสิ โอ้โห มีถีบเราด้วยนะคะ ดูสิ เฮ้ย ฉันตายแล้วแกมาทำอะไรเนี่ย มาส่องไข่ฉันทำไม โอ้ อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้โห รู้สึกตลกมากเลยนะคะ ตัวปวกเปียก เดี๋ยวเราก็มาลองดูตัวนี้กันบ้างดีกว่า นี่ อันนี้ก็มีดำน้ำได้ด้วยนะคะ อันนี้เมย์ไม่แน่ใจนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะมีชื่อว่าอะไรนะคะก็เป็นไดโนเสาร์คอยาวนะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะเจ้าตัวคอยาวเนี่ย อ่าและเจ้าตัวนี้ก็ชอบแช่น้ำด้วยนะคะ อ่าเราก็ลองห่ออีกทีหนึ่งอะโชเอ้ยอะไรอะโอ้โหเราเจอตัวไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้รู้สึกจะเป็นแรปเตอร์นะคะ <laughs> อย่าถีบฉันโอ้ยตัวตัวฉันโอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันโอ้โหนั่นแรปเตอร์ แรปเตอร์นะคะโอ้โห ถอยไปครับโอ้โห ขอไปดูใกล้ๆก่อนนะนี่ใช้หอกแทงนี่เป็นไงโดนมาโดนเฮ้ยโดนติดนะคะโอ้โหดูดิเจ้าแรปเตอร์กำลังฆ่าเลยนี่โดนเลยโดนไหมอุ้ยตาย ดีเรนิดนึงนะคะโดนด้วยนะคะดูสิตายคาที่เลย ไหนขอดูหน่อย เฮ้ยอย่ามายุ่งวิ่งมาใกล้ๆฉันตกใจ ลูกท่าเข้าบ้านของเราดีทำไมทางขาแบบนี้ล่ะเนี่ย เอ้ยทำไมเราเข้าบ้านแบบนี้ล่ะ อุ้ยกระดึบกระดึบเข้ามาด้วยหน่อย โอ้ตลกมากเลยนะคะ อ่าเราจะส่องศพเจ้าตัวแรปเตอร์ซะหน่อยนะคะ ดูสิตายคาบ้านเลยนะคะ พอตายแล้วก็นิ่งเลยนะคะ โอ้โหและตอนนี้นะคะขอเดินออกสำรวจหน่อยนอน เดี๋ยวเราลองสอยเจ้านกตัวนั้นนะคะนี่ชวบ รู้สึกว่าจะยิงยากนิดนึงนะคะพอเล็งแล้วเหมือนกับ ตอนยิงกับตอนปล่อยนี่เหมือนเด้งนะคะดูดิ อันนี้เมย์ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเล็งจุดตรงไหนนะคะ อยากจะสอยนกให้ร่วงมากเลยนะคะโอเค อันนี้เมย์ก็แบบว่าลองนะคะเล็ง เล็งนะคะเนี่ย พอเวลาเราปล่อยเนี่ยนะคะก็จะแบบว่าเด้งนะคะ อ่าเดี๋ยวขอลอง ยิงแล้วก็รู้สึกตาลายนิดๆนะคะอุ๊ยตรงนู้นน้องๆเห็นไหมคะตรงนู้นเลยอะค่ะเป็นไดโนเสาร์พันคอยาวนะคะกำลังกินพืชอยู่เลยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะน้องๆ ตัวนี้ใช่บอนโตซอรัสหรือเปล่านะคะ เราไปส่องตรงนู้นบ้างกันดีกว่านะคะอุ๊ย อะไรอะเราเจอเทอราโนดอนนะคะ มาบินอะไรอยู่แถวนี้ โอ้โหดูดิคะ โอ้โหหน้าทิ่มกับดินเลยนะ อ๋อ ฉันโดนเจ้าไดโนเสาร์กินพืช เนี่ยกินเห็บฉันที่หลังโอ้โหดูสิอ่ะเดี๋ยวเราขี่ได้ไหมขอขี่หน่อย อืดขี่นกนะคะขี่ได้ไหมเฮ้ยอย่ามายุ่งกับหลังฉันนี่โอ้โห ดูเวลาเราขึ้นนะคะดูขาดิดูขาแขนเราดิคะชี้ฟ้าเลยนะคะ ขอฉันขี่หน่อยสิอย่ามายุ่งกับฉันนะโอ้โห ฉันกำลังแบบว่า บินเกยตื้นอยู่อ่ะกำลังชิลอยู่ขี่ไม่ได้นะรู้สึก ไม่ยอมให้เราขี่ใช่ไหมนี่เราจะต้องฆ่าเลยนะคะนี่อโชโอ้โหตายแล้วนะคะ ดูท่าตาย โอ้น่าสงสารเราทำอะไรลงไปตายคาที่เลยขอยิงซ้ำ ขอยิงโช ยิงโรตูด โอ้โห ขนาดตาย เราก็ยังจะแกล้งเทอราโนดอนอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปลองดูตรงนู้นกันบ้างดีกว่า อ่า ไปหาเจ้าไดโนเสาร์พันคอยาวกัน โอ้โห ดูสิคะ เจ้าตัวนี้คอยาวมากๆเลยนะคะ เจ้าตัวนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในเรื่องจูราสสิกนะคะ อยู่ในตอนฉากที่เจ้าตัวนี้นะคะพ่นน้ำใส่หน้าเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลอดท้องนะคะอพอรอดแล้วนี่ก็นึกถึงนี่เลยนะคะ ช้างนะคะ ก็จะมีการลอดท้องช้างใช่ไหม
อ๋อ แกรอดท้องอ่ะจ่ายมายี่สิบบาทเดี๋ยวนี้เลยนะ
น้องๆเคยแบบว่าไปเที่ยวแบบตามสวนสัตว์ไหมคะ แบบว่าจะมีป้อนอาหารช้างแล้วก็ลอดท้องช้างนี่นะคะ อ่าก็เวลามีลอดท้องช้างนี่มีก็ไม่ค่อยจะกล้าสักเท่าไหร่นะ เพราะกลัวว่าช้างนี่จะตกมันหรือว่าอะไรแบบเป็นเกิดร้อนอากาศร้อนและบ้าอะไรอย่างงี้นะคะ อาจจะเหยียบเราตายได้นะคะ อันนี้เมย์ก็กลัวมาก ไม่ค่อยกล้าที่จะลอดสักเท่าไหร่ โอเค ว้าวว้าวว้าวเรามาเจอเจ้าตัวหางน้ำนะคะ เจ้าตัวสเตโกซอรัสนะคะ ดูสิว้าย โอ้โห มีการเอาหางมาฟาดเราด้วยนะคะ
เข้ามานะฉันจะเอาหางน้ำหนาวของฉันเนี่ยฟาดแกให้ไส้แตกเลย
โอ้โห ดูสิโอ้ดูสิอ่าเราก็กลัวนะคะ แค่อยากจะลองสำรวจ แกเข้ามาโรตูดฉันเหรอเออเออขอสำรวจหน่อยนะจ๊ะ ว้าว ดูสิ ลำตัวมีแต่หนามนะคะ ดูสิ อือหือกระดึบกระดึบกระดึบ และวันนี้นะคะ เราก็มาทำสารคดีส่องรูตูดของเจ้าไดโนเสาร์แต่ละสายพันธุ์กันนะคะ อือหือ และเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นไดโนเสาร์ที่ทำออกมาสวยมากๆเลยนะคะ และเกมนี้ก็ใช้เครื่องมือทำนะคะ เหมือนคล้ายๆกับอาร์คเลยนะคะ ดูสิ
เฮ้ยเจ้ามนุษย์เลิกส่องรูตูดฉันสักทีเหอะฉันรู้สึกเสียวก้นยังไงก็ไม่รู้
โอเคเราก็เลิกดูรูตูดของเจ้าตัวสเตโกซอรัสละ งั้นเดี๋ยวเราไปส่องรูตูดของไดโนเสาร์ตัวอื่นบ้างดีกว่า โอเค และตอนนี้เราก็จะใช้ความบ้าพลังของเรานี่ ใช้ขวานเฉาะเฉาะเฉาะ เอ้ย ดูเจ้ามนุษย์สิ เอาเฉาะ เดินชนเราตายคาที่เลย โอเค แล้วเราก็มาชำชำแหละศพในโชะโชะโอ้โหทำไมไม่มีเลือดออกมาสักตีดหนึ่งอือหือแกทำอะไรฉันเนี่ยอะโชะอะโชะเนื้อก็ไม่ได้นะคะ เลือดก็ไม่ออก อือหือนี่กระทืบกระทืบกระทืบโอ้โหเรา เราทำร้ายสัตว์ที่ไม่มีทางสู้อย่างนี้ได้อย่างไร โอ้โหดูสิ โอเคเราก็สำรวจไปเรื่อยๆเลย ว้าว นั่นอะไรนะกำลังงับ เจ้าตัวคอยาวอยู่เลย น้องๆเห็นไหมคะ อย่างที่แม่เห็นหรือเปล่า นั่น โอ้โห ดูสิ มันกำลังกิน
กำลังกัดเลยนะคะดูสิ โอ้เจ้าตัวทีเร็กนั่นเองนะคะ
ว้าวเราก็อยากจะดูนะคะ ขอเข้าไปสำรวจดูใกล้ๆหน่อยอือเจ้าทัวทีเร็กกำลังงับไข่นะคะเจ้าคอยาวนะคะดูสิเจ้าคอยาวนี่ก็อึดน่าดูเลยนะคะ แล้วเจ้าวงนี้ก็ตัวติดกันนะคะอือ และแล้วก็แบบว่าคอยาวนี่กัดไม่ตายด้วยนะคะถูกกัดแล้วก็ยังแบบนิ่งเลยนะคะ ดูสิ
เอ้ยฉันเหนื่อยแล้วนะเนี่ยกัดไข่แกแกไม่ยอมล้มสักทีหนึ่งโอ้โหแล้วตัวฉันก็ติดอยู่อย่างเงี้ย
ดูสิมีแต่ตัวติดอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย โอ้โห นี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อนี่ตัว กินพืชนะคะที่วิ่งที่วิ่งนะคะแบบตัวอ่อนปกเปียกนะคะแล้วก็เจ้าตัวแรปเตอร์นะคะ ดูสิยืนนิ่งเลย
ฉันติดขอบอก ฉันส่องก้นตรงนี้มานานแล้ว
โอ้โห
ตายค้างแบบว่า ใกล้ๆกับโรตูดเลย
โอ้โห รู้สึกเรา เหมือนกับว่าเราจะถูกกัดนะคะอ้าวเฮ้ยเจ้าตัว มันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะคะเจ้าตัวทีเร็กโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักรีบไม่ได้มาแล้วมาแล้วโอ้ มาแล้วเปลี่ยนเป้าหมายนะคะมาเป็นเมฆว้า ตายอย่างทุเรศมากเรา และตอนนี้เมย์ก็เกิดใหม่นะคะนั่นยังยืนหน้าชงนอยู่ตรงนั้นนะคะเราจะแก้แค้นเมื่อกี้เราตายคาที่เลยนะคะว้ายคำรามแหมคำรามติดหินละสิแก <laughs>
เจ้าตัวทีเร็ก แกจะมาทำอะไรฉันเนี่ย
โอ้โหเจ้าทีเร็ก เจ้าติดแล้วเดี๋ยวเราขอขึ้นก่อนขึ้นก้อนหินจะขึ้นทางไหนได้
ช่วย <laughs>
มาแล้วเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นมาทางนี้นี่แต่เราทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ เอ้ย เอาแล้วเจ้าตัวนั้นไปไหนแล้วเอาทีเร็กไปไหน วันนี้ก่อนกระบอโอ้โห โอเคเราก็เปลี่ยนเป้าหมายมาดูเจ้าตัวแรปเตอร์ต่อนะคะกำลังดมตูด เจ้าตัวบอนโตซอรัสนะคะรู้สึกจะฟินนะคะเราก็ฆ่าเลยเอ้าทำไมยิงไม่ได้ฟันก็ไม่เข้าโอ้โหรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ติดบั๊กนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็เดินออกสำรวจดูต่อดีกว่ารู้สึกว่าเกมนี้นะคะก็ทำออกมา คล้ายๆ ARK เลยนะคะแต่อันนี้ยังเป็น demo อยู่นะคะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะแต่ถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์แล้วเมย์ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเจ้าเกมนี้นะคะจะทำออกมาแบบว่าดี พอๆกับ ARK ไหมนะคะดูสิ อือหือ ดูน้ำสิคะสวยมากใสสะอาดนะคะ น้ำใสจนเห็นทรายเลยนะคะดูสิ โอเคเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวรอนะคะว่าเกมนี้จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะก็รอติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ